นี่คือน้ำตกหลังบ้านที่เราเคยมากันนะครับ แซห้วยหมากนะครับ ก็วันนี้หลังจากที่เมื่อคืน ฝนมันตกที่นี่มาต่อเนื่องประมาณ ทั้งคืนเลยนะครับก็ฝนตกปล่อยๆตลอดทั้งคืน ธารน้ำที่เราเคยเดินกันได้มันเป็นลานหินเป็นอะไรเนี่ยฮะแล้วก็ลัดๆไปตามนู้นเคยมากันประมาณสองสามครั้งแล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนสภาพเป็นธารน้ำป่าที่ไหลลงมาหมดเลยนะครับ เต็มลานฮะเดินลงไปก็ไม่ได้ ล่องแก่งได้อย่างเดียวนะฮะระดับความแรงของน้ำนู่นก็ชัดเจนเลยนะฮะว่าประมาณน้ำว้าเลยนะครับ คือลงไปเนี่ยถ้าปล่อยเรือเนี่ยผมว่าจ้วงพายได้ไม่เกินสามทีนะฮะ ลงลงลงแล้วก็จบตรงนั้นเลย นะฮะก็เป็น ธรรมชาตินะครับของเขา สวยงามนะครับน้ำตกหลังบ้านที่โขงเจียมนะครับ แซห้วยหมากนะครับใครไม่เคยมาก็อยากให้มากันนะครับ
ไหลตามน้ำแล้ว
คนเรื่องเรื่องในความด้วยกัน
ตรงนี้มันจะเป็น
ลบ ลบก็พูดร้อนด้วยก็